อยู่ที่ อูฟู่นะฮะ วันนี้ฝนตกโปรยปรายนิดหน่อยนะครับบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ติดกับห้างอูฟู่ก็จะมีศูนย์อาหารนะศูนย์อาหารนี้มีเสน่ห์หลายๆอย่างก็คือในเรื่องของนี่ฮะ ตามโต๊ะอาหารนี่จะมีฝาชีนะ โต๊ะอาหารนี้จะมีฝาชีซึ่งก็เอ๊ะแปลกๆทำไมโต๊ะอาหารต่างๆจะต้องมีฝาชีกัน ทุกโต๊ะเลยทีเดียวนะเขาบอกว่าป้องกันในเรื่องของนกนะซึ่งมันมีประเด็นในเรื่องของนก ที่จะ มา ลงมาทานอาหารของเราเวลาเราวางอาหารแล้วก็เดินไปซื้อน้ำก็อาจจะมีนกมาทานนะครับซึ่งก็เลยมีฝาชีเป็นเอกลักษณ์เป็น Amazing ในส่วนของศูนย์อาหารแห่งนี้แล้วก็ด้านหลังผมจะมีป้ายหนึ่งซึ่งเป็นป้ายของการจำหน่ายน้ำดื่มในราคา7บาทจะน้ำเย็นหรือไม่เย็นก็ราคา7บาทซึ่งปกติเราไปตามศูนย์อาหารเนี่ยเราจะเจอปัญหาก็คือ น้ำดื่มอยู่ที่10บาทนะฮะแล้วผมก็เลยไปผลักดันบางจุดบางห้างขอใช้คำว่าบางห้างเพื่อที่จะ มีทางเลือกให้กับลูกค้าได้ไหมเพราะบางที10บาทมัน กับบางคนมันเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> เป็นเรื่องใหญ่นะครับกับบางคนนี่เรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับซึ่งบางที การเราไปนั่งมองเห็นเด็กผู้ชาย2คนนั่งทานข้าวกันไม่มีน้ำหรือเราไปศูนย์อาหารบางแห่ง นั่งทานกันไม่มีน้ำเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ก็อาจจะไม่สะดวกเรื่องการซื้อหรือเปล่านะแต่ที่นี่ราคาเพียง7บาทนี่คือเสน่ห์ของอู้ฟู่ศูนย์อาหารแห่งนี้นะครับในส่วนของเมนูที่ผมสั่งวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้าวคลุกกะปินะฮะในราคา50บาทนะครับแล้วก็มีน้ำซุปต้องตักเองแล้วก็ในส่วนของช้อนส้อม ช้อนส้อมก็เป็นอนามัยหน่อยนึงก็มาเป็นแบบนี้เลยในการหยิบจับนะครับแล้วก็หลอดน้ำดื่มก็อนามัยนะครับก็มีการซื้อบัตร นะซื้อบัตรแล้วก็มาชำระเงินโดยการใช้บัตรเหมือนกันกับในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆทีเดียวนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามครับปูฟูครับ